ก็ออกตามนิสัยนี่แหละ <coughs> ว่าออกจริงๆ ไม่มีไม่ให้ใครติดตามเลยเราไปองค์เดียวองค์เดียว พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ส่งเสริมด้วยนะสำหรับเราองค์เดียวนะนอกนั้นท่านดุนะ ไปองค์เดียวไปทำไมแน่ บางทียังไปสององค์ยังท่านยังว่าไปหาอะไรแน่ แต่สำหรับเรานี่โอ้ยหนุนเลยเจ้า ท่านก็คงเห็น ความตั้งใจของเรานั่นแหละ ทุกอย่างเราตั้งใจตลอดเวลาแม้อยู่ในวง พระเณรมากๆอย่างวัดป่าหนองผืออย่างนี้นะ พระเณรมากขนาดไหนพูดจะว่ายอตัวหรือไม่ยอเอาความจริงมาพูด ในวัดนั้นเราถือธุดงค์องค์เดียวแต่เรา ไม่เคยพูดให้ใครฟัง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านทราบแน่อย่างนั้นนะ ท่านถึงเนี่ยอยู่ๆท่านปุ๊บปับเอาเข้าในบาตรเอาของในบาตรท่านมาใส่บาตรเรา ศรัทธามาสายมาสายมาปุ๊บปับเปิดบาตรเลยขอใส่บาตรขอใส่บาตรใส่บาตรเราท่าน นานๆท่านทำทีหนึ่งท่านไม่ทำบ่อยนะ แต่ถ้าทำเมื่อไหร่เราต้องได้ฉันให้ท่านนะ จะว่าไงท่านเป็นจอมปราชญ์เรามันจอมโง่ว่างั้นเถอะ นี่เราทำของเราคนเดียวอยู่ในวัด เต็มวัดอยู่นั่นน่ะพระเณรสมทานธุดงค์ไปเอาว่าไปว่าไปในสองสามวันล้มเหลวล้มเหลวล้มไปหมดทั้งวัดนั่น นี่พูดจริงๆไม่ล้ม ลงปากลงตรงไหนขาดสะบั้นไปเลยเจ้า ไม่ได้รอแหลนี่ทำอะไร ทำผู้เดียวคนเดียวของเรานะนี่เท่าไรได้ท่านพอ ฉันก็ไม่อิ่ม อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นมันพระหลายองค์ พรเท่านั้นละแต่ไม่อิ่มเป็นประจำ ฉันจะประมาณสัก60% นะมั้ง หรือ60หรือ 70% ในย่านนี้เท่านั้นนะ ไม่อิ่มนะไม่อิ่มตลอด แต่ฉันอยู่ตลอดนะ อยู่กับท่านพอออกคนเดียวไปแล้วที่นี่แล้วแต่กินจะเป็นจะตาย อดกี่วันจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้อยู่คนเดียวเรานั่นเป็นอย่างนั้นนะถ้าอยู่กับหมู่เพื่อนก็ได้ฉันเพราะได้ทำงาน มันหนักนะเราอยู่กับหมู่เพื่อนในวัดหนองผือโถหนักมากคอยดูสอดส่องพระเณรให้เป็นความ สงบเงียบไม่ให้ละเกะละกะหูตาท่านเพราะเราไปเองท่านไม่นิมนต์เรามาเราไปละเกะละกะท่านหาอะไรนี่ที่ เราก็ต้องได้คอยสอดส่องดูแลพระเณรนี่แหละที่ได้ฉันจังหันอยู่ตลอด แต่ฉันไม่อิ่ม ก็ให้พอดีกับงานของเรา นอกจากออกไปแล้วอยากฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้อันนั้นเป็นเรื่องของเราเอง เราทำอย่างนั้นอยู่กับน้องผือนี่ไม่เหมือนบ่อยกลางวัดนะเราจะตาย